นั่งอยู่ด้วยกันข้างล่าง
อุ๊ย ทำดี ๆ นะคะ มา
ฮัลโหลครับ
สวัสดีจ้า
อุ้ยเดี๋ยวใส่หูฟังไม่ได้ยิน
สวัสดีครับ
โอเค เรามาเริ่มกันเลยไหม
ได้ครับผม
มา ๆ เริ่ม เริ่มก่อนดีกว่าว่า เมื่อกี้จบเป็น จบไปแล้วยังไง เป็นยังไงบ้างสำหรับ อี พี สี่ ของเรา
ก็เอาจริงๆคือไม่คิดว่าจะเฉลยไวขนาดนี้ เฉลยไวมากแบบตอนแรกคิดว่าจะสัก อี พี ห้า อี พี หกอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ที่ทุกคนสงสัยก็คือน่าจะน่าจะไอ้นี่แล้วน่าจะรู้แล้วว่าปันเป็นใครแล้วก็รามินก็รู้แล้วว่าคือปันก็รู้แล้วว่ารามินรู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบปันเข้ามาเพราะอะไร
เฮ้ยใช่เปล่า spoil ปะเนี่ย
หรอจริงไหมเนี่ย
ล้อเล่น
โอเคเดี๋ยวรอน้องเปรมก่อนอ๋อน้องเปรมมาแล้วเปรมครับ
อยู่แล้วครับผมก็ของผมก็เอ่อจริงๆผมได้มี React อี พี นี้ไปแล้วครับคร่าวๆก็งงเหมือนกันว่าเหมือนซีนนี้มันจะประมาณกลางๆเรื่องแต่อ้อไม่ในมาเฉลยใน อี พี นี้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะแล้วก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าเอ่อ อี พี นี้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นใช่ไหมพี่นิว
สุดๆแต่เข้มข้นขึ้นทุก อี พี ยิ่ง อี พี ห้านะโห
อุ๊ย อีพีห้าสนุกมาก
จริงเหรอ เหรอ
ใช่
อืม
เปรมแต่ว่า
ไอ ครับ
กลางๆเรื่องอ่ะอันนี้คือกลางๆเรื่องแล้วนะเรามีสิบ อี พี นะ
เออผมผมก็ลืมแบบหมายถึงว่าแบบรู้สึกว่าแบบเพิ่งไปดู อี พี หนึ่งกันมาไงแบบ
เออมาดูเร็วเนาะ
อ๋อมันมาผ่านมาสี่วีคแล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วก็มีอีกอันหนึ่งซีนที่ซีนแรกเลยก็คือซีนที่รามินบีบแก้มปันอโลนิวนะครับผมนี่คือลายเซ็นคุณอโลนนะฮะ
<laughs>
<chuckles> ให้บีบแก้ม
ก็ แก้มหน้าบีบอ่ะ
อโลนคุณอโลนิวให้ให้บีบแก้มนะอันนี้
จริง
จริงๆอ่ะพี่บุญเดินมาขอหลังมอบอกว่าขอบีบแก้มเปรมได้ไหม
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใครไม่อยากบีบบ้าง
เอออันนี้ใช่ไหมเนี่ย
จริงจริงจริง
<chuckles> <chuckles> เหรอ
อย่าอย่าหมอหวานอย่า
เอ้าก็พี่ชายก็แบ่งให้หน่อยสิโถ
<laughs>
<chuckles> คนอื่นเป็นไงบ้างครับน้องๆน้องแตมแล้วก็น้องอั๋น
แต่ผมไม่คิดถึงพี่ว่ะ มันไม่มาอยู่ด้วยกันเหรอวะมาอยู่ด้วยกันนะ
ฮัลโหล
อ่ะแต้มอ่านเป็นไงแต้มอ่านเป็นไง
ครับ
ถามอะไร
ดีนะครับ ดี
ดี ดี
อะไรวะนะ
<chuckles>
ขอคำถามอีกรอบได้ไหมครับ
ไม่ไม่คือผมสงสัยอันนึง คือในไอ้ที่เป็นช่องอ่ะคือมันไม่ได้ฉายไปไอ้ฉากที่ผมยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลอะคือผมสงสัยว่าทำไมคุณต้องแบบเป็นห่วงผมขนาดนั้นนะ
ครับ
เอ้ย
อ้าวโธ่คนมันถูกชะตาเนาะ เออมันต้องเออมันก็ต้องแบบดูแลอะไรหน่อย
นี่ไง
ใช่ไหมเป็นหมอหวานทั้งทีต้องดูแลคนไข้
ไอ้หวานจริงหรือเปล่า
โอ้โห ตอบไงดีวะ โอ้ย
นี่เรา space ถึงกี่โมงนะ
ไม่รู้
สี่ทุ่มครึ่งครับ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งฮะสี่ทุ่มครึ่งเลยเหรอ
สี่ทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ สี่ทุ่มครึ่ง ครับ
นี่จะต้องยืนคนละมุมกันถึงสี่ทุ่มครึ่งเลยเหรอ
อึดอัดอยู่ อยากไปยืนคุยด้วยกันอยู่นะ
พี่บุญ
เอ้ยเดี๋ยวนะแมวสวยมาแล้ว
แมวสวยมาแล้วอ่ะส่งเสียงหน่อยแมวสวย
พี่บุญพี่บุญ
ฮัลโหล
<chuckles>
พี่บุญพี่บุญ
แมวสวย
สรุปพี่บุญได้กินซาลาเปายัง
อ่ะมีมีอะไรถามไหมแอครีแวมอะ
อ๋อ มา มาเมื่อกี้เราก็คุยกันเรื่องแบบว่าเคลียร์ว่าแต่ละคนมันรู้สึกยังไงบ้างเนาะ แต่อยากจะรู้ว่าแล้ว Best Scene อี พี นี้ล่ะ ของแต่ละคนคือซีนไหน จริง ๆอะ
อ่า
ซีนของแบบว่า แบบว่าอั๋นกับแสตมป์เนี่ยจะมีใน iQIYI ด้วย เดี๋ยวต้องรอไปแบบว่าดูเวอร์ชัน
อืม ครับ
uncut กัน มีหลายซีนเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็
อ๋อมีหลายซีนใช่ไหมครับ
ใช่ อา แต่ว่า แต่ว่าถามแบบว่าซีนที่ชอบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถพูดได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวแบบให้ทุกคนน่ะไปดูที่ iQIYI กันต่อ
ไปดู
ใช่
ครับ
โอเคอ่ะงั้นเริ่มที่บุญก่อนละกัน
มา
ซีนที่ชอบที่สุดของบุญน่าจะเป็นซีนที่ปันเอามีดแทง
อืม
ใช่จะปันจะเอามีดแทงคือซีนนั้นน่ะรู้สึกว่าตอนเล่นจริงๆมัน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 เล่นยากแบบเล่นยากมากเพราะอารมณ์มันหลายอย่างทั้งเจ็บเสียใจรักเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ใช่แต่ก็แบบรู้สึกว่ามันมันเล่นยากแต่รู้สึกพอพอมันออกมาเราเราประทับใจกับซีนที่ที่มันออกมามาก
ครับ
ใช่ก็เลยประทับใจซีนนั้นที่สุด
อืม
ในอี พี นี้อืม
อืม
เปรมล่ะ
เอ่อ ของผมก็ชอบซีนนี้เหมือนกันครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ จุดไคลแม็กซ์แรกระหว่างรามิลกับปันที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ รู้สึกว่ามัน
อืม
มัน tense ดีในเรื่องของแบบความรู้สึกกับ เอ่อ เขาเรียกว่าความรู้สึกของตัวละครอะมัน มัน มันเยอะมาก แล้วพอตอนเล่นจริงก็รู้สึกเหนื่อยมาก
อืม
ซีนนี้มัน มันเล่นหลาย คัต อะครับ แบบว่าหลายมุม
โอ้ยแต่ซีนนี้เล่น
ต้องใช้พลังงานเยอะมาก
จะเป็นลมจริงเพราะแบบมันต้องหายใจเข้าหายใจออกแบบถี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็แบบ
เหนื่อยมาก
จำได้ว่ากำมีดแน่นมาก แบบเกร็งมีดแล้วก็
<chuckles>
โอ้โฮ ปวดแขนจำได้เลย ตื่นมาอีกวันหนึ่งปวดแขนมาก แล้วก็มี เอ่อ เหมือนจะมี คัต หนึ่งมั้งที่ เอ่อ ระหว่างตอนถ่ายทำอะครับ มีดอะเขาแปะสติกเกอร์ เขา เอ๊ย แปะเทปกัน กันคมไว้แล้วแหละ
อ่าเปรมเราไม่ต้องบอกหมดก็ได้
อา อ๋อ โทษที ๆ โทษที
เทคนิคพิเศษเราไม่ต้องบอกเขาก็ได้
มัน อ๋อเทคนิคพิเศษ อ อ๋อ เรามีพลังพิเศษครับ หมายถึงว่ามีดมันไปแทงพี่ พี่บุ๋นน่ะ จริง ๆ อะ ตอนเล่นจริง ๆ อะ แบบปึ๊กเข้าไปนิดหนึ่ง แต่พี่ พี่ พี่ไม่เจ็บใช่ไหม?
อ๋อที่เห็นหน้าหน้าอย่างนั้นคือเจ็บจริง
เพราะมันมีช็อตที่พี่บุ๋นอะเอามือแบบผมดันเข้าไปอะ ผมรู้สึกว่า <chuckles> ไอ้ตัว มีดมัน โดนจริง ๆ อะ
ใช่เอาพอเอาตอนตอนถ่ายจริงๆคือเขาจะหักครึ่งของมีดแต่มันก็มันยังมีคมมีอะไรอยู่แต่แต่ไม่ไม่ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นอยากให้มันออกออกมาแบบ
ใช่ไหม? เฮ้ยมหักค่งหักครึ่งอะไร มีดมันโดนเสียบเข้าไปในหนังนะพี่
โอเคแล้วพี่หายได้เลยวันนั้นเลยคือหาย่อืมเสียบปุ๊บหายปั๊บ
ใช คุณมามีดหักครึ่งอะไร
<chuckles>
ครับผม ของน้องคนอื่นมีอะไรบ้างไหมครับ น้องอั๋นกับน้องแตม
อ่ะ อืมน้องอ่านน้องแต้ม
แล้วก็มาร์ค น้องอั๋น น้องแตม
ก็
ครับ
ผมอ่ะผมกับแตมสองคนน่าจะชอบฉากเดียวกันก็คือฉากสูบบุหรี่นั่นเอง
อืม
ใช่เพราะรู้สึกว่าการที่เราเป็นห่วงใครสักคนเราก็แบบเราก็อยากให้เขาสุขภาพดีอะเนาะเราก็แบบเอ้ยเราอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆเราไม่อยากให้เขาบาดเจ็บถ้าเขาสุขภาพดีแข็งแรงเราก็จะมีความสุขไปด้วยมันเหมือนเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นมันเป็นเรื่อง
ครับ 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 ครับ
simple เลยอะที่แบบว่าการที่แบบอยากให้คนที่เราแบบเอ่อรักหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
สุขภาพดีแข็งแรง
<chuckles>
ใช่
ใช่
แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ผมกับพี่อ่านชอบก็คือฉากเดียวกับที่พี่เปรมบอกเลยครับฉากที่
อืม
ใช่ครับ
ว่าที่พี่เปรมแทงพี่บุญใช่ป่ะครับ
<chuckles> อา ใช่ครับ
คือมันจะมีคือมันจะมีแววตาของพี่เปรมที่ผมเคยเห็นแบบใน trailer เลยแหละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันเห็นแล้วมันแบบว่ามัน touch อะมัน touch ใจอะ
อาท อา โอ้โฮ อันนี้เป็นคำชมใช่ไหมแตม?
ใช่ใช่พี่เปรมคือสีตาของพี่เปรมคือมันแบบมันเหมือนไล่อารมณ์เลยอันนี้ผมขอชมพี่เปรมเลยมันเหมือนไล่อารมณ์คือมัน
โอ๊ย ขอบคุณครับ
เห็นแล้วแบบทั้งเราทั้งรักทั้งแบบคือมันเหมือนหลายๆอารมณ์มันมันรวมกันอยู่ในแววตา
อือ ขอบคุณครับแตม
ชอบชอบ
ครับ
ชอบชอบนะ
ชอบซีน
<chuckles> ชอบซีนครับ ชอบซีน
อ่ะคุณเมทัศน์ล่ะคุณเมทัศน์ชอบซีนไหนคุณเมทัศน์ชอบซีนไหนฮะ
เออ คุณเมทัศน์มาแล้วเหรอ?
เรื่องผมพี่
ถึงถึงคิวคุณเมทัศน์แล้วเหรอ
แมวสวยแมวสวย
ถึงแล้วครับ
อันนี้พูดได้เลยแบบ
สามารถพูดได้เลยครับผม
อ๋อเออผมยังไม่ได้ดูครับ <laughs> เพราะว่าผมไปทำงานมาแต่ว่าผมจะรีบตามไปดูนี่ผมเพิ่งมาถึงเลี้ยงปิดกล้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีบตามดูแต่ว่าผมผมเห็นว่ามีซีนที่คุณเมทัศน์เนี่ยเอ่อ
อืม
ห้ามน้องคีอาโดยการบีบคอแต่เราไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะเราแค่ตักเตือนเฉยๆแต่ว่าเป็นซีนที่
ครับ
เท่มากครับผมเท่านี้แหละครับเพราะว่ายังไม่ได้ดูครับครับ
แล้ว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 เมทัศน์ติดโบได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เอารูปเมทัศน์ไปติดโบผมจะไล่บล็อกทุกคน
<laughs>
แมวโกรธ
เฮ้ยพี่พี่โหดเกิน
แมวโกรธ
แมวโกรธ
มาร์ค มาร์ค มาร์คไล่บล็อกไหวไหมมาร์ค
เดี๋ยวคืนนี้บุญจะ
ทุกคนในนี้พร้อมใจกัน
จะจะติดโบให้มาร์กเอง ทุกคนตั้งตารอเลย
โอเค แล้วพี่นิวล่ะครับ ในฐานะผู้กำกับมีแบบซีนไหนที่แบบอยากพูดถึงไหมครับ
ชอบจริงๆชอบซีนเอามีดแทงเหมือนกันครับ
อืม
คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นอารมณ์นิวจริงๆอ่ะมีดต้องแทงไปจริงแล้วแหละ
อืม หือ
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรนะ
ล้อเล่นคือจริงๆชอบชอบชอบซีนนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าอย่างตอนทำก็รู้สึกว่าทั้งบุญเปรมแบบเล่นกันเล่นกันถึงดีตั้งแต่ตั้งแต่ถ่ายเลยอ่ะมันแทบจะไม่ต้องตัดช่วยเลยแล้วรู้สึกว่าก็สไตล์เราเนาะเราก็ชอบอะไรแบบนี้แหละ
เอา เอามีดแทง อืม ครับ อืม
ให้มันบีบคั้นอารมณ์เบาๆให้มันดูแบบว่ามันจะเรียบง่ายเกินไปก็จะใช่เรื่องใช่ไหมล่ะเรื่องนี้มันต้องโหดๆหน่อยสิ
โหดมาก
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ดราม่านะดราม่ากี่โมงไม่เห็นมีดราม่าเลย
นี่ อืม จริงหรือเปล่า <chuckles>
มีดเสียบอกกันขนาดนั้นไม่ดราม่าเลยมั้ง
จริงหรือเปล่า <chuckles>
โอ้ยเขาเสียบ
จริงหรือเปล่า?
เสียบอกกันหนึ่งนาทีแต่ว่า happy กันเป็นสี่สิบห้าสิบนาทีเลยนะ
ก็สำหรับใครนะครับผมที่ขมจากการเอามีดเสียบอกไปดู
อืม
uncut ที่ ไอ ชี อี หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นะครับผม
ตอนนี้ ตอนนี้เรามี
หวานหวาน
คุณเจตมาด้วยนะคะตอนเนี้ย
อ๋อ คุณเจต สวัสดีครับพี่เค
คุณเจด
พี่เคครับ
สวัสดีครับพี่เจษ
มีมีใครอยากมีใครอยากถามอะไรพิมพ์เข้ามาในแฮชแท็กได้นะครับ เดี๋ยวเราเราจะตอบกันใน space เลยแล้วกัน
ใช่ พีเค
ผมอยากถามครับผมอยากถาม
ครับ
ครับ
วันนี้สนุกไหมผมยังไม่ได้ดู
สนุก
หรอวันนี้เมทัศน์หล่อไหมครับ
หล่อมากครับ แต่ต้องมีโบด้วย
ฮะ
ใช่โอ๊ย
ต้อง
มีโบ
ต้องติดโบด้วยถึงถึงจะแบบหล่อสุด
ไม่เอาไม่เอามีโบไม่ได้ครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งรูปแท็กไปนะพี่ชาย
เมทัศน์เขาหล่อทุกวัน ขอขอเป็นโบสีชมพูได้เปล่าอ่ะ
ได้ได้ได้กำลังนั่งตัดต่ออยู่เนี่ย
<chuckles>
ทุกคนรอดูเลยนะเนี่ยเดี๋ยวอีกประมาณห้านาทีเดี๋ยวลงละ
อืม
อ่ะ มีคนอื่นอีกไหมอยาก อ่า เค เคอยู่เปล่า โอเค เคไม่อยู่ อ่า มีใครอยากถามอะไรก็พิมพ์เข้ามาในแฮชแท็กนะครับผม ตอนนี้เราคุยกันยากมากเพราะคุยกันอยู่คนละมุมห้องที่เสียงดังมากๆ
อือฮึ
เขาบอกเขามีมีคำถามมานะเดี๋ยวถามเลยว่าทำไม
ครับ ได้ครับ
ทำไมเอ่อน้องปันถึงไม่แทงให้สุดมีดเลยคะจะได้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะจะได้แบบว่าเป็นอิสระสักที
อืม
เอ่อ ไม่งั้นก็จะจบแค่ อี พี สี่แหละครับ
เอ่อ จริง ๆ ถ้า ถ้าตามตัวละครปัน ใช่ไหมครับ คือปันเขาคงแบบ อยาก อยากพอจากการเป็น Hunter แล้ว แล้วก็ไม่อยากฆ่าใครอีกแล้ว เหมือนที่บอกกับเจด แล้วก็ มัน เขาตกหลุมรักรามินไปแล้วครับ เพราะว่าตั้งแต่เปิดซีนเลยที่ปันเขียนไดอารี ก็คือแบบความรู้สึกปันมันได้เปลี่ยนไปแล้ว อะไรเงี้ย ใช่
อืมมา
ก็เลยแบบ
แล้วอ่ะตอบได้เลยค่ะ
ไม่ไม่ได้แบบ
อืม
ไม่ได้อยากจะฆ่ารามินแล้ว นี่เขาแบบเฉลยแล้วนะ How to kill Ramin
แล้วแล้วน้องปันได้ไปบอกกลุ่ม Hunter หรือเปล่า
โอ้ไม่บอกสิครับ
ว่า ว่าคิวยังไง
ไม่บอกสิครับ อืม บอกแล้วเราจะ เขาเรียกว่า จะ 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 จะไม่แทงเขาทำไมนะครับ ไม่งั้นเราก็แทงเองแล้วกัน เพราะว่ายังไง Hunter ก็มา ต้องมาแทงเขาอยู่แล้ว แต่ก็ไม่บอก อุบอิบไว้
โอเคมาคำถามต่อไปนะคะน้องปานออกไปฆ่าแวมไพร์ก่อนหน้าตอนไหนคะแล้วฆ่าไปทั้งหมดกี่คนแล้วเห็นสร้อยเต็มไปหมดเลย
ใช่ ครับ โอ้ ถ้านับดูใน ที่เห็นนะครับ น่าจะแบบ ที่เห็นตรงสร้อยน่าจะมีแบบ สาม สี่ ห้า ตัวได้แล้ว แต่จริง ๆ น่าจะแบบ โอ้โฮ เยอะมากครับ เพราะปันนี่ เหมือนจะเป็น เอ่อ Hunter ที่แบบเก่งอันดับต้น ๆ ของ เอ่อ ของเรื่องนี้เลยครับผม ใช่
เฮ้ยอันนี้ทุกคนเสริมกันได้นะคะรู้สึกว่า รู้สึกว่า คน
เดี๋ยวปัน
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวปัน เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวผมแบบว่าช่วยเป็นพิธีกรให้ครับ
<chuckles> ไม่จริงๆอ่ะตัวปันเขามีเบื้องลึกเบื้องหลังอีกเยอะแบบเยอะมากๆว่าทำไมเขาถึงแบบต้องไล่ฆ่าแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงอยากเป็นแบบเป็น hunter อะไรอย่างงี้ต้องรอก่อน
ใช่ครับ จริง ๆ <tsk> โอ้โฮ มันมีปมอะไรอีกเยอะมากที่แบบ ยังเหลืออีกเยอะจริง ๆ จริง ๆ ผมนั่งไล่ ไล่อ่านในแท็กอะครับ ผมก็เห็นคนที่ เขาเริ่มแบบจับผิดได้แล้วว่า เออ อันนี้มันแปลก ๆ นะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เริ่ม เริ่มเห็นเขาแบบเห็น hint ตรงนั้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
คือจริงๆอ่ะมันมันมีหินซ่อนแบบเยอะเยอะแบบเยอะมากๆเราอ่านเรายังงงเลยอ่ะ
คือ
ใช่
เอางี้นะ
ครับ
คือ hint น่ะมีตั้งแต่ อี พีหนึ่งแล้วอ่ะซึ่งมีทุกๆ
อืม ใช่
อี พี ในในที่ต่อเนื่องจาก hint นั้นนะแต่ว่ายังไม่มีใครจับสังเกตได้
ว้า
อืม
ยลองทายเข้ามาลองทายเข้ามาว่าแต่แต่บุญนะเห็นบางอันมีมีบางคนถูกอยู่
ใช่ ใช่ มี มีบางคนที่ถูก
คือจะบอกว่าเรื่องเรื่องนี้คือแบบเรื่องนี้มี hint นำพาไปสู่ อีพีแบบถัดถัดไปเยอะมากจนบางทีตอนเราถ่ายกันเรายังแบบ
อืม เยอะจริง ๆ <chuckles> งงกันเอง
เออเรายังมานั่งนั่งไล่กันงงมากเลยว่าแบบอันนี้คืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
<chuckles> เออใช่ๆ เหมือนผมยังไปถามพี่นิวเลยว่า เอ๊ะ พี่นิวอันนี้มันอะไรนะ
ใช่เพราะบางทีเอาตอนถ่ายมันถ่ายแบบ
เอ๊ะ
อี พี หนึ่งโดดไปเก้าเลยโดดไปเจ็ดเลยอย่างเงี้ยงงแบบงงมาก
ใช่ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอินไปกับ เอ่อ เนื้อเรื่องของเรื่องนี้ได้นะ ถ้าใครที่ชอบแฟนทาซี หรือ Story ที่มันแบบแฟนทาซี อะไรเงี้ย น่าจะชอบนะผมว่า ใช่ไหมครับ?
<chuckles>
ตอนนี้แมวหาวแล้วช่วยด้วย
มาร์คหาวแล้ว
แมวมองหน้าแล้ว <chuckles>
มีมีคำถามค่ะว่าปานหลงรักอะไรรามินแล้วก็รามินหลงรักอะไรปานคะ
โอ้ เอ่อ ถ้าปันหลงรักอะไรรามิลใช่ไหม ผมว่าด้วย ด้วย ด้วยภาพแรก คือแวมไพร์ต้องเป็นสัตว์ดุร้ายแบบเป็นคนไม่ดีอะครับ แบบ เป็นคนที่ เป็นคนชั่วอะครับ แต่พอได้มาเจอ อ รามิลที่เป็นหัวหน้าแวมไพร์จริง ๆ เขาไม่ได้เป็นแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้ใช้เวลาอยู่กับเขามาเรื่อย ๆ เรารู้สึกว่าแบบ รวมถึงเราเคยฝันถึงเขาด้วย ใช่ มันเลยรู้สึกว่าแบบ เหมือนแบบฝันถึงบ่อยจนแบบ แล้วมันฝันเป็นในทางนั้นด้วยอะครับ มันก็เลยอาจจะแบบมีความรู้สึก
ทางไหน
ฝันแบบนั้นน่ะครับ <chuckles>
แบบแบบไหนอะเผื่อคนไม่ได้ดูแบบแบบแบบนั้นคือแบบไหนนะ
เอ่อ แบบ เลิฟอะครับ In love In love รามิล ก็ใช้คำไม่ถูกเหมือนกัน
อ่า
ใช่ ใช่ ก็เลยคิดว่าแบบน่าจะตกหลุมรักเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
อาแล้ว แล้วท่านรามิลล่ะคะ
ส่วนรามิน
อืม
รามินเหรอเดี๋ยวนะมันมันจะ spoil ปะวะ
เฮ้ย
ลงรักแก้มปันครับ
ตอบแบบคลุมเครือให้หน่อยพี่
อืมถ้าถ้าถ้าจากเนื้อเรื่องนะที่เขารู้อยู่แล้วว่าปันเข้ามาหาเขาเพราะอะไรเพราะเขามีมีพลังที่แบบรู้รู้ว่ารู้ความคิดอีกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะตกหลุมรักหลุมรักปันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้ว
ครับ
น่าแบบเป็น first impression เลยว่าแบบเอ้ยพอเจอแล้วแบบฉันชอบคนนี้ฉันรักคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบถึงถึงแม้รู้ว่าเขาจะเข้ามาเพื่อแบบจะฆ่าเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยอมให้เขาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ใช่
อืม ใช่ ๆ ๆ
เพราะหนึ่งเราเราตื่นได้เพราะแบบเพราะเลือดของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นแบบ
อืม
อืมเพราะรักที่แบบอ่ะเขามาปลดปล่อยเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
อืม
ใช่
แล้ว แล้วทีนี้แบบว่าเรื่องราวหลังจากเนี้ยจะมีอะไรให้เราแบบได้ติดตามบ้าง ยังเหลือปมอะไรอีก สามารถแบบว่า
โอ้โห
โอ้ อีกค่อนข้างเยอะครับ
เยอะมาก ยังยังมีอืม
เอา เอาเอาจริงๆนะ ตอนเนี้ยสิ่งที่เฉลยมาในเรื่องอย่างเดียวคือปานเป็นฮันเตอร์
แค่นั้นเลย
อือฮึ
ยังเหลืออีกล้านแปด
อีกเยอะมากแบบเยอะมากๆหลายคนที่ที่แบบหลายคนเอะอะมันมันยังมีอีกเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ
<chuckles> อืม
แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังว่าจะเหมือนนิยายมากนะครับ เพราะว่าถ้าเหมือนนิยายมากๆ คือไม่น่าจะทำผลิตออกมา
อืม
พอจะมี hint หรือเปล่า แบบว่า หนึ่ง ถึง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่ อะไรเงี้ยให้คนไปจับสังเกตจุดไหนได้บ้างที่พอจะเป็น
อืม
hint ให้แบบแฟน ๆ ได้แบบไปแบบแกะกันต่อ
อืม จริง ๆ
บอกไม่ได้เลย ถ้าบอกถ้าบอกปุ๊บคือทุกคนจะสังเกตแล้ว อ๋อละ
อุ๊ย
อืม
มันมันไม่สนุกสิ
อ่ะบอกบอกบอกนิดนึงได้ไหมแง้มๆนิดนึงอ่ะอ่ะเสื้อ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> น่ะ อะไรที่ไม่อยากพูด
โอ้โห อันเนี้ยบอกบอกบอก
ผม
ยังมีอีกเยอะเลย
บอกแค่นี้บอกแค่นี้บอกแค่เสื้อที่เหลือไปไปจับสังเกตเอาเองว่าแบบมันมีหินอะไรซ่อนอีกบ้าง
อืม
อืม ฝากได้เลย อะ มา แต่ว่า เดี๋ยวว่าวันเนี้ยได้ข่าวว่า เขาบอกว่าเลี้ยงปาร์ตีปิดกองกัน ก็เลยแบบอยากให้ทุกคนไป enjoy นะคะ เดี๋ยวฝากแบบว่าแต่ละคนฝากตัวละครของตัวเองกันหน่อยว่าแบบว่า เฮ้ย แบบว่าอยากให้ติดตามอะไรกันต่อของ Revamp
อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไล่จากน้องอ่านกับน้องสแตมแล้วกัน เพราะว่าน่าจะเดินไปไกล <laughs> ได้ให้มีเวลาเดินกลับ
อุ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
อ่า
รู้ได้ไงว่าเดินไปด้วยคุยไปด้วย
มีจิตสัมนิวจิตสัมผัส
อุ๊ย
เก่งครับ
โคตรเก่ง มาแตมเอาก่อนเลย
โอ้โห
<laughs>
ไปครับพี่
จะฝากฝากถึงอะไรไหม
ผมฝากถึงคุณเมกินนะครับ ผมได้เติมเยลลี่ไว้ให้หมดแล้วอยู่ที่คุณลูกค้าละ
อ่านี่คือฝากกันเองนะฮะ
เราชอบไปเราฝากปกป้องด้วยฝากติดตามด้วยว่าปกป้องกับพี่ปานจะ happy กันตอนไหนจะรักกันตอนไหน เพราะว่าพี่ปานนี่ดูเหมือนว่า จะไม่รักน้องแต่รักคุณรักมากกว่า
<chuckles>
ก็ครับต่อไปครับเมคินนะครับ หมอหวานนะครับ ก็ ก็รอดูต่อไปครับว่าเมื่อไหร่จะเลิกฮิวครับฮิวอยู่นั่นแหละครับฮิวทุกอย่างที่ขวางหน้าฮิวเพื่อนฮิวนู่นฮิวตัวเองฮิวอยู่นั่น มาดูกันนะครับว่าพลังหมอหวานนี่จะหมดตอนไหนนะครับ ผมก็ไปติดตามชมกันนะครับ
อ่ะ
โอเคอ่ะจีรันฝากต่อจีรันฝากต่อ
อ่ะแมวสวยเร็ว
ครับผมก็ฝากตัวละครฝากตัวละคร
อ๋อก็ฝาก อี พี หน้าด้วย
<chuckles>
เอ่อฝากตัวละครทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ อี พี นี้ได้ข่าวว่ามันมาก เมื่อกี้ผมไปไล่อ่านในในแฮชแท็กของ อี พี สี่ มาก็มีแต่คนชมนะครับ ก็ฝาก อี พี ห้า ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็สามารถไปดูรีรันต่อได้นะครับผมฝากด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ
อ่ะพี่พี่เปรมต่อเลยพี่เปรม
ครับก็ฝากทุกคนติดตามต่อด้วยนะครับ เอ่อ ตอนนี้ อี พี สี่ แล้วก็กำลังเข้มข้นเลย กำลังแบบ ผมเชื่อว่าถ้าใครที่ดูมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง แล้วดูมาทุก วีก ตอนนี้น่าจะแบบอยากวาร์ปไป วีก หน้า ส่วนที่ใครที่แบบยังไม่ได้ดูก็ฝากแบบชวนเข้ามาดูหน่อยครับ ว่าแบบ จะได้สนุกไปพร้อม ๆ กัน ครับผม ฝากด้วยครับ
อ่ะบุญแล้วก็อยากฝากทุกคนใน Revamp the Series ด้วยนะครับผมเอาจริงๆคือเราเราอยากให้ทุกคนไปพร้อมกับเราเหมือนกันแบบเติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ฝากทุกๆคนเลยจริงๆหลังจากนี้ก็ซีรีส์จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอะไรที่แบบทุกคนเอ๊ะหรือสงสัยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีมันมีคำตอบใน อี พี ถัดๆไปอยู่แล้วก็ขอบคุณสำหรับ อี พี นี้ด้วยที่แบบทุกคนช่วยกันปั่นเทรนมาเอาจริงๆมัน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 มากกว่า อี พี ก่อนๆแบบเยอะมากเราเราก็ก็แอบกลัวว่า อี พี ถัดไปอ่ะมันมันจะต้องสูงกว่านี้แล้วทุกคนจะเหนื่อยกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ทุกคนเหนื่อยเกินแต่ก็ถ้ามันเป็นความสุขของทุกคนก็ก็ทำให้เต็มที่ครับเพราะผมก็จะอยู่กับทุกคนนี่แหละช่วยช่วยทุกคนทำให้เต็มที่ที่สุดเหมือนกันใช่ครับผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยตอนที่เราปั่นทุกคนปั่นอยู่เราก็อยู่ปั่นกับทุกคนเหมือนกันนะนอนดึกก็นอนดึกไปด้วยกันใช่ครับเหนื่อยก็เหนื่อยไปด้วยกันเหมือนกัน
ครับ
ขอบคุณจริงครับ
ครับ
ครับปิดท้ายแล้ว
อ่ะ
อืม
กันครับ ก็อยากจะบอกว่าฝากเรื่อง Revamp กับเด็กๆทุกคนด้วยครับ จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ่ายทำยากมาก ตั้งใจมากๆ จนบางครั้งเราแบบเกือบจะทะเลาะกับน้องๆในกอง ก็มีคือด้วยความแบบอยากให้อยากให้ทุกงานออกมาดีนะครับ แล้วก็ฝากด้วยจริง ๆ เพราะว่าบุญเปรมก็ห่างหายกันไปนานครับ รวมถึงน้องๆคนอื่นๆที่แบบมาพลิกบทบาททำอะไรที่ไม่เคยทำอย่างจิรันแมวผูกโบต้องมาเตะต่อยคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะครับ
ครับ
ฝากติดตามน้องๆทุกคนด้วยครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
ได้ครับ
มาฝากด้วยนะคะ สรุปแล้วคืนนี้ลูกฉันยังเป็นคนดีอยู่นะคะทุกคน
เป็นคนดีอยู่ครับ
เขาเอามีดแทงฉันยังเป็นคนดีอีกเหรอคะ
เป็นครับผม
ครับรีบมาไวๆเหอะ
แต่ว่า ไอ้ แต่ว่าแท็กตอนเนี้ยครับ ผมเข้าไปคือแบบ เอ่อ โดนบล็อกไปแล้วอะ
<laughs>
<chuckles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำเต็มที่ที่สุดของเรา
น่าจะแบบ ติด เขาเรียกว่าอะไรนะ ติด ติด ติดเหลืองใช่ไหม
ใช่ใช่แบบ
โดนบล็อกไปแล้วเรียบร้อยอะ
น่าจะรีเยอะเกินไปคุยกับคนอื่นไป
เข้าไปดูไม่ได้เลยตอนนี้
<laughs>
โอเค
ครับ
ครับผม
ค่ะ คืนนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวแบบว่า
ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณ
ไว้เอนจอยกันต่อ
อ่าทีมงาน Revamp ทุกคนเหมือนกันนะครับผมที่ช่วย support พวกเราแล้วก็แฟนคลับทุกคนของทุกบ้านทุกด้อมเลยที่ช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับผมก็ไปเท่าที่ไหวเนาะถ้าถ้าไหวสุดก็เอาสักหนึ่งหนึ่ง เอ็ม ไปสู้ไปด้วยกัน
ครับผม ได้ครับ
โอเคครับก็งั้นพวกเราขอตัวไปปั่นเทรนกันก่อนเนาะทุกคนสู้ๆครับ
ครับ สู้ครับผมบ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณครับ
ครับ บ๊ายบายครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ
ไปค่ะ